รีบร้อนน่ะ มันเดินถูกความกำลังจะเดินสู่ความพ่ายแพ้
ดีใจดีใจ
เองดีใจและดีใจจริงเองจะไปช่วยเหลืออลองยาอลองยามันอยู่หงสามันอยู่เมืองมอญ
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วอลองยานี่มันมีแผลแค้นกับเราเราทำให้มันต้องถูกสักหน้า
เออ
และเองไปมันจำเองได้ในบางรายรูปร่างหล่อๆอย่างเทพบัญชาไปที่ไหนเขาก็รู้จัก
แล้วทำยังไงอ่ะ
ต้องปลอมตัวเป็นหมอนี่กูถึงจะใส่ชุดมอญนี่
อ๋อ
โอ้โหไวมากเลย
ปลอมเป็นมอญเหรอ
นี่เป็นมอญ
อ๋อแล้วทำไมปลอมเป็นมอญก็เป็นมอญสิ
เป็นมอญเข้าไปมันจำเราไม่ได้
เราก็บอกว่าเป็นมอญ
แต่ บอกไม่ได้มันจะไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะ
เขาว่าสำเนียงบอกภาษากิริยาบอกสกุลเราไปเมืองมอญเราก็พูดมอญ
พูดมอญ
ต้องพูดมอญเนี่ย
เอาแล้วมอญพูดไม่เหมือนไทยเหรอ
มอญกับไทยพูดไม่เหมือนกัน
เออมอญพูดยังไงอ่ะ
มอญเนี่ยนะเมื่อก่อนเขามีญาติอยู่คนหนึ่งเขาเป็นมอญมอญพูดในเสียงในลำคอเสียงใหญ่ๆต้องอ๋อก่อนมอญนี่ไปไหนต้องเอ่ยคำแรกต้องอ๋อ
อืม
ฉันนะเป็นคนมอญ
อ๋อ
ต้องอ๋อ
อ๋อ ฉันเป็นคนมอญ
พูดได้มึงอ๋อเนี่ย
เอ๊
นี่ อ๋อ
อ๋อเราก็เป็นคนมอญ
อ๋อ ฉันเป็นมอญอยู่เมืองประทุม
ฉันเป็นมอญอยู่เมืองปทุม
ไง เราพูดมอญได้ เวลาการเดินเหินเนี่ยมันจะจำเรานะ
เอาทำไม
มอญกับไทยไม่เดินไม่เหมือนกัน
เดินไม่เหมือนอีก
คนไทยเดินสง่าผ่าเผยมอญเนี่ยไปไหนเนี่ยเขาต้องมีเอกลักษณ์ของเขา
ทำไมอ่ะ
ยังไง
พม่านุ่งสโลงมอญนุ่งโจงกระเบนต้องโยก
เออ
โยกโยกเข้าไปเนี่ยตอนนี้มันโยกนะโยกตามไปว่าน้อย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  น้อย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 
เฮ้ย เป็นมอญที่ยังโยกครับเช้านี้ถึงรังสิตไหมวะเนี่ย
มันก็ไม่ต้องตามมันอ่ะต้องเชื่อมันอ่ะ
โยกไปเจอมันโยกเราก็ต้องโยกตามมัน
ใช่
อ๋อ
มันเดินเราเดินตามมันจำได้ไหม
ก็ได้
ถ้ามอญเนี่ยอ๋อฉันเป็นมอญมาจากปทุมธานี
ปทุมธานีอ๋อโยกอะไรอะไรโยกเนี่ยน้อย
แล้วก็ต้องโยก
ถ้าเราไม่โยก
น้อย น้อยน้อย
เดี๋ยวมันจำไม่ออก
น้อยน้อยอย่างนี้ไม่ใช่โยกแล้วอย่างนี้เขย่าแล้ว อย่างนี้เขย่าแล้ว
นิดเดียวก็พอ
ถ้ามึงขืนเขย่าวันเดียวห้อยเลยนะ
อะไรห้อย
ต้องโยกต้องโยก
อ๋อชุดนะ
โยกชุดห้อย โยกอ๋อ
ไม่มีอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เอออ๋อ อ๋อฉันเป็นมอญนะจ๊ะ
อ๋อจะเป็นมอญไป อ๋อทำไมอ่ะ
จะเข้าจะออกต้องร้องมอญ
มอญต้องร้องอีก
มีเพลงมอญมีเพลงมอญ
แล้วมอญร้องยังไงอ่ะ
เยอะเนี่ย
ฟัง
ยากเหมือนกันนะเนี่ยยากนะเนี่ย
โยกแชเว็บเวลากระโปงทิ้งโปงแชเว็บแชเว็บเวลากระโปงทิ้งโปง
อย่างเงี้ยเหรอ แช่แฟบนะกะโปงแช่แฟบแช่แฟบแช่แฟบ
หยุด
กะโปงแช่แฟบ
มึงร้องผิดแล้ว
พี่ยังไงก็ร้องตามเองไง
แช่แวบกระโปรงเท่งโปง
แช่แวบ
มึงร้องแช่แวบกระโปรงแช่แวบกระโปรงซักมอนซักผ้าแช่แวบไม่ชักแช่แวบไม่ครับ
ฟังผิด อ๋อ แช่แวบมากะโปงเทงปงแช่แวบแช่แวบมากะโปงเทงปง เจ้ามังรายเดินนำหน้า
ถ้าลูดไม่ช้า เดินตามตูด
เดินมาระหว่างทาง
หันเลียงฟางหลบเข้าข้างตูด
เฮ้ย ไอ้นี่แปลกๆว่าเป็นเกย์เหรอ
นิสัยเก่า
ทำไมต้องมา
ไม่เลิกเลยนิสัย
เขาให้หน้าไม่ได้เหรอ
ตกล็อกล็อกก่อนหาเลย
ฮะ
ตูดมาตามหน้ามาตามตูด
อ๋อเขาอยู่ข้างหลังมองเห็นตูด
เฮ้ยโยกไว้โยกไว้โยก
ยังไง
อ่ะเขาร้องตูดไปแล้วอ่ะ ต้องติงต้องติงต้องติงต้อง
แม่
สำเนียงได้
แม่ค้าขายผ้า มามากมาย
แล้วมีผ้า มาขายหลายกุลุ
โอ้โหเยอะ
มีผ้าเนื้อดีสีฉูดฉาด
มีผ้าสักหลาดสีชาชู
เฮ้ยสาวมอญนี่ใจซวยเหมือนกันนะ
สวยสิ
โอ้โหมาเที่ยวกัน
แม่ และตามอน
ลอยกระทงกัน
และตามอนกำลังนั่งนับเงิน
ไม่เกี่ยวเขา
แม่คนนั้นใส่เสื้อขาว
แม่คนนั้นคอยาว
อ้าวไม่ว่า
แม่คนนั้นใส่เสื้อเขียว
เมื่อกี้ไปเที่ยวกูยังเห็นนั่งอยู่
ตาดีเชียว
ตำรวจแถวนี้
เขาด่าแม่
แม่คนนั้นใส่สีส้ม
แม่คนโน้นฟักนมมาให้ลูกดูแก
แม่คนนั้นใส่สีแสด
ไอ้ใหญ่คนโน้นฟัก
แม่ ร้องให้ดีนะ
ร้องให้ดีนะร้องให้ดี
ใครว่าใส่สีแสด
เขาจับได้ว่าเราปลอมตัวเนี่ยตายกันหมดนะ
ไปเปลี่ยนเสื้อได้ไหมสีแสดกูจะรออะไรละสีแสด
เปลี่ยนเหมือนจะกลับมาเกเลิกเลย
สีแสดเลยนะ
ร้องให้ดี มาแล้วไปแล้ว
แม่ คนนั้นใส่เสื้อสีแสด หยิบยากันและ
โอ้บุหรี่รุ่นเก่า
แม่คนนั้นใส่สีดำปี
ไอ้ยายคนโน้นจับ
เอ้ ย
ไปเปลี่ยนเสื้อซะ
จะให้เขาเปลี่ยนเนี่ยคุณต้องร้องไปให้ได้เขาขึ้นมาคุณต้องร้องไปให้ได้
ไหน แล้วสีดำปีกูจะร้องยังไงวะ
ผมไม่รู้ว่ามันใช้ความสามารถ
แม่ คนนั้นใส่เสื้อดำปี หยิบบุหรี่ขึ้นมาดู
เป็นมะเร็งเนี่ยดูบุหรี่
เดินมาไกลฉันหิวเป็นหิวไหม
โอ้หิวดิหิวมากเลยนะ
หิวเหรอฮะทำอะไรกินกันนะ
หิวอ่ะ
อะไรก็กินกันตอนเนี้ย
หิวแล้ว หิวอีกแล้ว แดกมาลุมไปยังไม่พอเลยแดกไปลงเข้าไป
มีเงินอยู่3 บาท
โอ้โห
พากันไปตลาดซื้อละมุด
ไปเจอตาแปะ ขายเต้าหวย
ไปเจอยายมวยนั่งขายละมุด
ผัวเมียกันไม่น่า
อยากกินมะม่วงข้าวเหนียว
พอมะม่วงมันเปรี้ยวข้าวเหนียวมันปูด
อ้าวคนละเมียกัน
อยากกินน้ำกะทิแตงไทย
กูมีมะพร้าวอยู่สองใบแต่ยังไม่ได้ขูด
หิวแทบเป็นลม
ต้องโดนเยี่ยวขูด
แน่
ระวังตัวให้ดี
แสบจมูกตาย เดิน
เฮ้ยเวลาไม่มีคนเห็นไม่ต้องโยกหรอกเสียงเวลามากเลย